เสียงหวีดมาแต่ไกลแล้วนะครับสำหรับขบวน ที่สองหกศูนย์นะครับ เข้าโค้งหลังวัดดอนตูมออกมาแล้วนะครับ วันนี้เห็นไกลๆน่าจะทำขบวนโดย น่าจะเป็นปู่ จี อี เค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้อันต้อมก็มาช่วยเสริม รถไฟสายตะวันตกนะครับ ปู่ จี เค สี่ศูนย์สี่แปดนะครับ นี่นะครับปู่ จี เค สี่ศูนย์สี่แปดนะครับ ทำขบวน สองหกศูนย์นะครับ น้ำตกธนบุรีนะครับ เดี๋ยวจะออกประแจ หมายเลขสิบนะครับที่ย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อเข้าสู่ทางประธานนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับกับขบวนสองหกศูนย์นะครับ น้ำตกธนบุรีนะครับ